มาค่ะ รุ่น Judy นะคะ น้องน่ารักมากเลยตัวนี้นะคะ ไซส์อยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเองสะพาย cross body ได้น่ารักแบบนี้เลย ตัดขึ้นมา 3 สีพร้อมส่งเลยตัวนี้นะคะ ตัดจากหนังแกะเลยนิ่มและเบามาก จะถือคล้องแขนก็ได้หรือว่าจะสะพาย cross body ก็น่ารักค่ะตัวนี้นะคะ เป็นหนังแกะแท้ทั้งใบเลยค่ะ ตัดเย็บแบบโซเฟียนั่นเองนี่เป็นสไตล์แบบนี้เลยค่ะนี่น่ารักมากมาพร้อมซิปนะคะ เปิดปิดนะคะ ใส่มือถือได้นะคะตระกูลพลัสใส่ได้ใส่กระเป๋าสตางค์ใบสั้นได้มาพร้อมสายยาวสะพาย cross body สายหนังแกะแบบนี้เลื่อนปรับระดับได้เลย ตัวนี้น่ารักมากจะถือคล้องแขนแบบนี้ก็ได้นี่ หรือว่าจะสะพายขึ้นไหล่เป็นทรงคอชก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพาย cross body แบบนี้ก็ได้ นี่3ฟังก์ชันจบครบในใบเดียวเลยนะคะ นี่ตัวนี้เลยไซส์อยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเองนี่ตัดเสร็จพร้อมส่ง 3 สีไม่ว่าจะเป็นสีดำนะคะ หรือว่าจะเป็นสีชมพูนั่นเองจะเป็นชมพูโรสสวยน่ารักมาก หรือว่าจะเป็นสีนี่เลยเงินเมทัลลิกนะคะ นี่ตัวนี้ก็adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีเลยสนใจก็แคปหน้าจอได้เลยนะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นด้วยนะคะลดเหลือเพียง 2,355 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะนี่ได้เป็นหนังแท้นุ่มมาก ตัวนี้บอกเลยว่าคล้องแขนแล้วแบบเบามาก ตัวนี้นะคะน้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณ 250 กรัมแค่นั้นเองเบาเหมือนกระเป๋าผ้าเลยฉีดสเปรย์กันน้ำกันรอยให้เรียบร้อยทุกใบเลยค่ะจะมาเลือกมาลองสัมผัสหนังที่ร้านได้ ตัวนี้คือแบบพับเก็บใส่กระเป๋าเดินทางได้เหมาะกับลูกค้าที่ชอบกระเป๋า นิ่มแบนเบานะคะ ใส่มือถือใส่เงินนะคะ พักกินกลางวันกินข้าวจบครบในใบเดียวนี่แบบนี้เลยนี่สนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ